เวลาบอลเครื่องติดแล้วเนี่ย ยากที่จะหยุดนะจะบอกไปเลย เออ พอเครื่องติดนี่ปุ๊บนี่ยากที่จะหยุดเลยล่ะ เออ โอเค โอเค แบงค์ขอบคุณมาก โอเค นะ คุณซัมซุงนะครับ สวัสดีครับผม ก็อย่างว่าแหละเนาะทำยังไงได้ล่ะ เออ เราอยู่ใน ที่ของเราเราก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกนะครับ แล้วแต่ เออ คอนเทนต์ทั้งนั้นนะครับ เอฟ ซี ยิ่ง ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับ เขาเขาไม่เล่นใครเขาก็เล่นกันเองนะครับ นะ ไม่รู้เหมือนกัน เขาก็ทำงานสินะ เห็นออกกำลังกายอยู่ไม่ใช่เหรอนะเออออกกำลังกายน่าจะต้องฟิตร่างกายไว้เยอะๆเพราะว่ายังไงก็ต้องได้ออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับ เออ ก็เอาตามสะดวกแล้วกันนะครับ อืม นะ เอาตามสะดวกแล้วกัน ก็ว่ากันไป เออ ก็ มันก็ต้องออกกำลังกายวิ่งเว่งมั่งใช่ไหมเออ ก็แล้วแต่ว่าง่ายๆ เออ แล้วแต่เขา ไม่มีปัญหานะครับ อ่า คนเหนือนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ ก็ทักทายกันนะครับ เออ ให้เห็น นี่แหละนะครับ เรายังไงเราก็นะ ส่งแรงใจแรงเชียร์กันอยู่แล้วนะ ฝั่งนี้ไม่มีปัญหา เอ่อ ใครที่จะระรานนะครับ ลุกลามนะครับ หรือบุกลุกนะ เออ มันก็ย่อม มันก็ย่อมได้นะ เอฟ ซี นะ ย่อมได้ อืม แต่ไม่ใช่ปอบเหลืองนะ เอา เอาไม่มาพูดฝั่งเรา มันก็ไปพูดฝั่งโน้นนะครับ มันก็พูดกัน อ่า เน็บแนมเขาทุกคน เออ มันก็แปลกนะคนเราอะนะ คืออยู่เฉยๆ จะให้ชอบให้คนอื่นเขาด่า อย่างเงี้ย มันใช่เรื่องที่ไหนล่ะ เอฟ ซี อยู่เฉยๆก็ให้คนอื่นเขาด่า มันไม่ใช่นะ เออ พอเขาว่าหนักๆเข้าให้ อ่า ก็บ่นว่านะ พวกนี้หยาบคาย <laughs> มันจะไปหยาบคายอะไร ก็เพราะว่าเขาโดนกระทำเขาก็ต้องด่า มันก็เป็นเรื่องปกติไหมล่ะ คนเราอยู่เฉยๆเนี่ยจะไปด่ากันเนี่ยมันยาก ถ้าคนนั้นสันดานมันไม่ดีจริงๆอ่ะนะ เออ คนเราถ้าคนเราดีๆเนี่ย บอกได้เลยว่า คนเราเนี่ยอยู่เฉยๆเนี่ยเขาจะมาด่าเราสาดเสียเทเสียเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยอะนะ เออถ้าไม่ไปเล่นงานเขาก่อน เออก็เพราะว่ามันไปเล่นงานเขาก่อนเขาถึงด่าเอาไง ก็เขาด่าแล้วก็บ่นโอดควรว่าแหม่ปากจัดเหลือเกินอย่างงู้นอย่างเงี้ย มันใช่ที่ไหนล่ะ ก็คุณไปเล่นเขาก่อน เออไปสร้างวัฒกรรมเขาก่อนนะครับ เอาเรื่องราวของเขาไปบิดเบือน เออ ก็อย่างนั้นแหละคุณมาลีนะครับก็ปากไม่อยู่สุขก็เขาก็ด่าเอาไง เออไปแซะเข้าไปบิดเบือนไปพูดไปว่าให้เขาอย่างเงี้ยทั้งที่นี้เขาเนี่ย ไม่เคยไปว่าให้มันใช่ไหมเขาก็ไปว่ากับคนอื่นมีปัญหากับคนอื่นเขาก็พูด แต่อันนี้เข้าไปสอดเขาทุกเรื่อง เขามีปัญหากันมันเข้าไปแทรกกลางแล้วก็ไปด่า เออไปมูลี่เขาอีก มูลี่คนนู้นมูลี่อย่างงี้ทั้งที่ เขาไม่ได้เป็นคู่กรณีตัวเอง เออ นิสัยมันเป็นอย่างนั้น คนพวกนี้ครับมันเสือกเขาไปทั่วเลยนะเออ ชอบเสือกเรื่องของคนอื่น เอฟ ซี เรื่องตัวเอง ไม่มีอ่ะไม่เขาเขาถ้าเขารู้นะเขาคงจะเล่นงานมันไปแล้วล่ะเอาพูดง่ายๆ เออถ้าเขารู้เขาคงเล่นงานไปแล้วอันนี้เขาก็ไม่ค่อยรู้เขาเลยด่าตรงๆมันเลยนะ อืม มันเป็นอย่างนั้นตลอด เขามีปัญหากันเองเขามีปัญหาของเขาใช่ไหมแต่อันนี่มาจากไหนไม่รู้ มาถึงก็มา เอาหัวมุดเข้ามาแทรกระหว่างกลางนะ เออด่าเขาเลย <laughs> เออ ใช่ไหมคนจะไล่ใช่ไหม เออแอดก็แปลกใจ แล้วก็เป็นทุกงานด้วยนะ ไม่ว่าเขาจะมีปัญหาอะไรที่ไหนเนี่ยทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวกับมันแต่มันเอาหัวมุดเข้ากลางแล้วก็ไปเล่นงานเขา มันก็จะเป็นอย่างนั้นตลอด เออเขาเขามีปัญหากันเนี่ยเขาอาจจะเคลียร์กันอยู่เขากำลังเคลียร์กันอย่างเงี้ยใช่ไหม ไอ้นี่มาจากไหนกูไม่สนใจละกูเข้ามาระหว่างกลางกูก็เล่นเลย เออแปลกคนนะ เออ มันตายอยู่แล้วมันมาทีไรเดียวแล้วเรียบร้อยบอกได้ตรงๆนะถ้ามันมาที่นี่เมื่อไหร่นะเออพูดง่ายๆมีคนจะรอทอดกฐินอยู่แล้ว <laughs> เขาจองกฐินกันอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอกเออเอาไว้ทอดปีหน้า นะ เออจองกฐินอยู่แล้ว อืม พูดง่ายๆคนเขามีปัญหากันก็ไม่เกี่ยวกับมันถูกไหมเออเขาจะมีเรื่องอ่าเคลียร์กันเขาก็เคลียร์กัน มันก็ไม่เกี่ยวกับมัน อ่าแต่มันก็อยากจะเผือก <laughs> เออนะ ถ้ามันเผือกเขาทุกทุกเรื่องเนี่ยเหมือนกับอ่าในสังคมเนี่ยเขามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเยอะแยะนะ บอกตรงว่ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเยอะแยะแต่มันก็ไม่เอาไป ไม่เอาไปพูดเออมันน่าจะเอามาพูดเขาบ้างนะเออเดี๋ยวคนนู้นทะเลาะกัน เดี๋ยวเด็กวงนี้ตีกันมั่งเออเดี๋ยวคนนู้นเขาทะเลาะกันไม่เห็นมันเอามาพูดอ่ะ เออแต่ฝั่งทางเราเนี่ยกับทางอ่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะเอามาประจำเลยนะ เออ เอามาเปลี่ยนเป็นแร่ลาดเออเล่นแร่แปรธาตุนะครับเออด่าเขาอย่างแซะเขาอย่างงู้นอย่างนี้ พูดง่ายๆว่า ถ้าฝั่งไหนถ้าไม่อยู่ข้างมันเนี่ยมันจะเล่นงานตลอดแต่ถ้าฝั่งไหนถ้าถ้ามันอยู่ข้างมันเนี่ยมันไม่พูด มันจะพูดในแนวทางดีๆ <laughs> เออเห็นไหม พูดแนวทางเพราะๆดีๆเออพูดให้เกียรติว่าง่ายๆเนี่ยนะนะ อารมณ์อร่วย พอย้ายฝั่งเมื่อไหร่นะเมื่อนั้นน่ะ มันใส่ยับ เออ สร้างวาทกรรมมันก็ได้แต่พูดนั่นแหละ เอฟ ซี เอาจริงๆมันก็ทำอย่างเอ่อทำมากกว่าพูดไม่มีหรอก เป็นไปไม่ได้ นะ มันคิดว่ามันจะทำมากไปกว่าพูดได้ไหมมันทำไม่ได้หรอกแล้วมันก็ไม่สามารถจะช่วยเหลือใครได้ เออมันบอกเดี๋ยวมันช่วยเหลือเออมันช่วยนู่นช่วยนี้มันไม่ช่วยไม่ได้หรอกมันแค่คำพูดมันจะไปช่วยอะไรได้ ใช่ไหมล่ะ เออมันก็พูดไป หา เอ่อหาข้อความพูดไป ว่าจะช่วยเหลือคนนู้นช่วยเหลือคนนี้แต่มันก็ช่วยเหลือไม่ได้เพราะอะไรมันไม่ได้อยู่ด้วยกัน เออถ้ามันจะช่วยเหลือมันก็ต้องมาอยู่ด้วยกันสินะแต่อันนี้มันใช้คำพูดมันทำอะไรไม่ได้ <laughs> เออบอกว่าเฮ้ย มึงอย่านะเว้ยมึงอย่าตบนะเว้ยนะห้ามเขาได้ไหมล่ะมึงอยู่ที่ไหนนะครับเขาก็ตบโชว์เท่านั้นแหละนะ เออห้ามกันไม่ได้หรอก อืมได้แต่พูดอะมีประโยชน์อะไรนะ เออ แล้วต่อไปเนี่ย มันจะไปร้องเรียนเขาก็ไม่ได้นะครับ เอฟ ซี ต่อไปมันจะไปร้องร้องเรียนเขาก็ไม่ได้เพราะอะไร เพราะต่อไปมันก็เจอคดีความไง นะคนที่มีคดีความเนี่ยมันจะไปร้องหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้นะครับมันร้องไม่ได้ <laughs> อะ เออมันร้องไม่ได้เพราะอะไร ก็มันโดนคดีความอยู่มันจะไปร้องได้ไงมันก็เปรียบเสมือน อ่าผู้ หนีหมายอ่ะนะ ผู้หนีหมายผู้ไม่มารับทราบข้อกล่าวหาอย่างเงี้ยเออมันไม่มาอยู่แล้ว ถึงเราจะฟ้องมันไปมันก็ไม่มาเออ ใช่ไหมมันไม่มาพอไม่มามันก็หนีไง ต่อไปมันก็ไม่ได้แต่พูดเย้ยวเย้ยวเย้ยวอยู่งั้นแหละนะครับ เออเราก็จะบอกให้ อ่า เจ้าหน้าที่เขาดูว่านี่ไง มันขึ้นให้ทุกวันเห็นหน้ามันทุกวันนี่ไง <laughs> ต่อไปมันอาจจะไม่แน่นะ เอฟ ซี มันจะหาหน้ากากมาใส่ก็ได้นะ <laughs> เออ นะ เออหาหน้ากากมาใส่ซะ บางคนน่ะใส่ตั้งแต่ อ่าพูดง่ายๆใส่ตั้งแต่เขามีโควิดใหม่ๆ จนกระทั่งโควิดเนี่ยหมดไปมันยังใส่อยู่เลย <laughs> หน้ากากนะ ยังใส่อยู่เลยต้องใส่จะติด จริงๆอ่ะเวลาไลฟ์สดไม่ต้องใส่ก็ได้เราไม่ได้อยู่ที่ชุมชนใช่ไหม เออเราอยู่ข้างนอกเงี้ยโดดเดี่ยวเงี้ยเราไม่ต้องใส่ก็ได้ไม่จำเป็นเออแต่มันใส่เออ เหมือนกับไปงานแฟนแฟนตาซีอะไรพวกนี้นะครับนะนะ เออ แต่มันก็ด่าเขาไง เออมันด่าเขา มันไม่อยากให้เห็นดวงตา <laughs> พี่ มันด่าเขาอะ แต่ยังไงเขาก็เห็นอยู่ดีเพราะสมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนที่เข้าอยู่ฝั่งเราใช่ไหมแต่ก่อนเขาไม่ได้ใส่หน้ากากนะ เอฟ ซี ไอ้คนที่ใส่หน้ากากเขาไม่ได้ใส่ เออ ถ้าดูแต่สมัยก่อนๆเก่าๆ เออ เขาไม่ได้ใส่ นะเขาไม่ได้ใส่เลย มาใส่ตอนที่ว่าย้ายออกไปนี่แหละแล้วก็มาด่าเออพยายามจะกลบเกลื่อน ปิดรูปทรงนะ แต่รูปเก่าเขามันมีไง เอฟ ซี รูปเก่ามันมีอยู่ เออเขาก็เห็น นะ บางทีผีก็จับปัดออกไปนะครับ พยายามอ่าพยายามไลฟ์สดอยู่เนี่ย ไลฟ์แล้วให้มองไปข้างหน้าใช่ไหมพอดีปัดกล้อง ให้มันย้อนกลับมาหาตัวเองเนี่ย บังเอิญลืม ลืมใส่ เออก็โชว์ไปหน่อย <laughs> เออ